แล้วเรามานั่งคิดคณิตศาสตร์กันแบบสนุกๆนะครับ ช่วงนี้เราก็จะมี เรื่องที่เราจะต้องเจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยเรื่องสมการที่ก็เยอะเนาะ เรื่องพวกตัวแปรทั้งหลาย เราก็มีความสงสัยว่า เฮ้ย สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ เออ มันเท่ากับเท่าไหร่ มันก็เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ เออ แล้วทำไมมันเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ เราใช้สามารถใช้สมบัติการแจกแจงเนี่ยเข้ามาช่วยคิดได้นะครับ สมบัติการแจกแจงก็คือเขาจะบอกว่า A คูณกับ B บวกกับ A คูณกับ C เท่ากับ ดึง A ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น B บวกกับ C แบบนี้ได้ เราก็ใช้เหมือนกันครับ เราก็ใช้รูปเดียวกันเลย x ก็คือเหมือน a นั่นแหละ พอเราก็ดึง x ออกมา ก็คือดึง a ออกมา a ก็คือ x ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น c x บวก สาม x เนี่ยเท่ากับ ดึง x ออกมา ก็เท่ากับ สี่ บวกกับ สาม <coughs> เลยเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ อ่า อันนี้ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ถ้าเราเราคูณกลับเข้าไปก็จะเห็นครับ อ่า ก็คูณกระจายเข้าไปก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ถ้าเรามาลองดูว่า เอ่อ เราใส่ตัวเลขจริงๆบ้างล่ะ ถ้าเราบอกว่า สี่ คูณกับ สาม ให้ x คือ สาม นะ บวกกับ สาม x เป็น สาม ใช่ไหม คูณกับ สาม เท่ากับเท่าไหร่ ก็ สาม สี่ ได้ สิบสอง สาม สาม เก้า สิบสอง บวก เก้า ได้ ยี่สิบเอ็ด เออ เท่ากันไหม เจ็ด คูณกับ สาม เจ็ด คูณกับ สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน ชุดนี้ทำได้เหมือนกัน อย่างที่สอง ต่อมา เราทำแบบไหน เราทำ ด้วย x คูณกับ สี่ บวก สาม อ่ะ ก็คือเอาชุดนี้แหละ เอาที่ข้างบนนี้มาทำ ก็คือเรากระจายใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่า x มันคืออะไรครับ x คือ สาม ใช่ไหมครับ ก็ สาม วงเล็บ สี่ บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด เจ็ด คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด อ๋อ คำตอบเดียวกัน อันนี้คือสมบัติของการแจกแจง